ไม่ถึง 3 เดือนกลับมาไม่ให้วีซ่าขาด ไม่เสียประวัติใช่ไหมครับคำตอบก็คือว่า คือมันไม่ผิดกฎหมายนะคะ เพราะเขากำหนดให้เราเนี่ยอยู่ได้ไม่เกิน 90 วันเนาะ แต่ถามว่ามันจะเป็นประวัติที่ดีหรือไม่ดีเนี่ย มันจะต้องอยู่ที่ว่าตัวเราอะค่ะ อยู่นานขนาดไหน เพราะถ้าเกิดว่าคนไปท่องเที่ยวหรือไปเยี่ยมเนี่ย ไม่ควรจะอยู่เกิน 1-3 สัปดาห์ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่นานนะคะ มาดามขอยกตัวอย่างอย่างเช่นบางเคสนะคะ อยู่แบบ 80 วัน พอบินไปอีกรอบนึงเนี่ย ผลปรากฏว่าตม.ถามนะคะว่ารอบที่แล้วเนี่ยคุณอยู่เกาหลีตั้ง 80 วันทำไมคุณถึงอยู่นาน คุณเข้ามาแอบทำงานไหม และประเทศไทยคุณทำงานอะไร ทำไมคุณไม่รีบกลับไปทำงานที่ประเทศไทยของคุณนะคะ ผลปรากฏว่าเคสแบบนี้ที่โดนถามหลาย ๆ ครั้งนะคะ คือตอบคำถามได้ไม่เคลียร์นะคะ ไม่โอเค ไม่โดนใจตม.ผลปรากฏว่าสุดท้ายแล้วตม.ให้ติดตม.และส่งกลับประเทศไทย คือไม่ให้เข้าประเทศเกาหลีเนาะ ดังนั้นการอยู่นานมีผลนะคะในการบินครั้งต่อไป อาจจะทำให้เราติดตม.ได้ถ้าหาเหตุผลได้ไม่ชัดเจนมากพอนะคะ ว่าทำไมเราถึงอยู่นาน เราเข้ามาแอบทำงานไหม และที่ประเทศไทยของเราเนี่ยทำไมเราถึงไม่กลับไปทำงานนะคะ การอยู่นานมันจึงมีผลนะคะ อย่างที่มาดามบอกว่าคุณไม่ทำผิดกฎหมายหรอก แต่มันจะเป็นประวัติที่ไม่โอเค ถ้าอยู่นานเกินไป ก็จะทำให้เรามีโอกาสติดตม.และถูกส่งกลับได้นะคะ แต่ถ้าคนดวงดีโชคดีก็จะผ่านเข้าไปได้แบบง่ายๆนะคะ ดังนั้นระมัดระวังกันด้วยนะ ใครอยากไปเกาหลียังต้องลง KETA นะคะ ใครลงไม่เป็นมาดามรับลง KETA นะคะ แถมฟรีแผนทริปท่องเที่ยวใครสนใจทักโปรไฟล์เลยค่ะ